ขาดกาแฟเหมือนขาดใจ แต่ถ้าขาดรถมือสองแล้วก็ตามมา กับ Isuzu D-Max ตอนเดียวปี สองพันยี่สิบเอ็ด เครื่อง สามพัน คันนี้ ที่มาพร้อมกับกระจังหน้าเขี้ยว สอง ชั้นและโลโก้ของ Isuzu ส่วนตัวไฟหน้าก็เป็นไฟฮาโลเจนนะครับ ส่วนฝากระโปรงทำเป็นลวดลายของเคฟล่า
Wow!
ล้อหน้าล้อกระทะขอบ สิบห้า ส่วนล้อหลังก็เป็นขอบ สิบห้า นะครับ แต่ว่าจัดทรงเป็นแม็กบรรทุกให้เรียบร้อย ช่วงล่างที่จัดเต็มทั้งโช้คและแหนบ เอาไปบรรทุกกันได้เลย ใส่คอกพร้อมบรรทุกให้เรียบร้อย เอาไปหากินกันได้เลย
Wow.
ภายในเป็นเบาะหนังเรียบหรูและนั่งสบาย พวงมาลัยเดิม เครื่องเสียงก็เดิม แอร์ก็แอร์เดิม หัวเกียร์ก็หัวเกียร์เดิม คันนี้เป็น ห้า เกียร์เดินหน้า หนึ่ง เกียร์ถอยหลังนะครับ เฮ้ยหกเหรอ
เอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะ
เป็น หก เกียร์เดินหน้า หนึ่ง เกียร์ถอยหลังนะครับผม
Wow!
แต่ที่เพิ่มเติมมาก็คือ เพดานและเสาเอบุหนัง รูปแบบ วี ไอ พี
Wow.
เครื่องยนต์ขนาด สามจุดศูนย์ ลิตร เอาใจสายแบกบรรทุกหนัก โครงสร้างเดิม มอกแผ่นเพจอยู่ครบ คันนี้เราเปิดราคาให้ที่ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเดือนละประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาทเท่านั้นเอง ดาวเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท และฟรีค่าใช้จ่ายมากมาย ไม่ว่าจะเป็นค่าจัด ค่าโอน ประกัน ภาษี และพรบ และยังมีโปรโมชั่นเด็ดขับฟรีไปเลย เก้าสิบ วัน หรือว่าจะเอาเป็นเงินเติมน้ำมันกลับบ้าน หนึ่งหมื่น บาท ถ้าคุณลูกค้าคนไหนสนใจก็ติดต่อผมได้ที่เบอร์นี้นะครับ รถสวยรถคุณภาพดี ต้องที่นี่สูงเนินรวมรถสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนและเจอกันในรีวิวคันถัดไป สวัสดีครับ
Bye.